เอาให้ถามแหน่บัดนี้
ถามหยัง
คือเป็นก้าวว่าสิเซาเลี้ยงไก่ สิปล่อยแล้ววางแล้วบ่เลี้ยงแล้วไก่ สิให้คนไปเบิดคือเห็นเขามาหอบเอาซุ่มเอาหยังไปได้คราวหนึ่งคราวเดียวบัดนี้เมื่อวานนี้ได้ไปหอบอาญะอาญะมาอีกมันเป็นแนวใดเว้าสู่ฟังแหน่
เอ่อ อยากรู้ความรู้สึกว่าเป็นจั่งใดติ
เออ
คือตอนแรกก็ว่าสิเซาล่ะ
อืม
มันเบื่อหน่ายแหม บางเที่ยมันเบื่อหน่ายโลกมนุษย์นี่มันคือจั่งวุ่นวายแท้ก็เลยว่า อ้า กูสิหนีไปบวชก่อนนะซั้นดอก ฟังอาจารย์สมภพเทศน์แล้วใจมันก็เลยไปทางอยากออกบวช
อืม
บัดนี้ก็ไปนั่งพิจารณาอยู่เลยว่า โอ้ แต่กี้แต่งงานใหม่ใหม่ก็แม่หอมไปหอบรังไก่กับไข่มาซื้อไก่เขามาสมัยแต่กี้ เจ้าหอบรังมันมีไข่อยู่สิบเอ็ดหน่วย <laughs> ซ้อนมอเตอร์ไซค์มานั่นน่ะ ก็เลยว่ามันสิเซาคราวหนึ่งคราวเดียวได้จั่งใดซั้นดอก แต่กินเหล้ามันก็ยาสูบมันก็ค่อยออกมื้อละนิดละหน่อยก็เลยว่าเออ สิค่อยออกดอกซั้นดอก สิค่อยออกไปเรื่อยเรื่อย
มันมัน
ออกจนปลดบ่ได้ มันคือกินเหล้านี่ล่ะ
ป๊าด
คันกินกินเหล้านี่ออกจนปลดลงแดงเดะ
มันมันบ่แม่นมันติดซั้นติ
มีส่วน
โอ๊ยเลี้ยงไก่ก็ติดพี่น้อง
<laughs> มันก็มี มันก็มีส่วนอยู่ล่ะ
งึดหลาย เพราะว่านั่งอยู่ก็สิเหงาติ
เออ นั่งอยู่
ก็สิว่างว่างก็สิหาแนวเฮ็ดว่าติ
นั่ง ว่างว่างจักสิเฮ็ดหยังก็เลยไปมาพอได้เกียไก่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เหี่ยออกย่างเลาะหน้าเลาะหลังเฮ็ดไปซั้นล่ะ
งึดหลาย อืม
บ่หยังดอก มักก็มักบ่ เดี๋ยวนี้ก็ทรงสิลดละกว่าเก่าจักหน่อยอยู่ บ่ บ่ บ่หมกมุ่นคักปานนั้น สิบ่เซาแหน่แต่ผู้หญิงสุภาพสตรีล่ะ
ละมองติดอะไรแน่
<laughs> ไก่นี่สิเซาอยู่แต่สุภาพสตรีนี่เซายากอยู่มันเป็นใดดอก
สิเซาก็เซาโลดตั่วประสาเลี้ยงไก่ซื่อซื่อสิไปหาข้ออ้างอิหยังกะดัดกะด้อ ออกยากจั่งซั้นจั่งซี้ต้องใช้เวลาเลี้ยงมาตั้งหลายปี เออตั้งแต่เมียหอบรังไก่มาจั่งซั้นจั่งซี้อื้อ มันบ่เกี่ยวกันดอกมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจ ว่าเจ้าสิเซาเลี้ยงได้บ่แค่นั้นล่ะ เลี้ยงแล้วก็ไปหาพู้นบ่มีเวียกมีงานไปหาหมู่หาพวกพู้นโอ๊ยหมู่พวกก็มีแต่หมู่พวกเลี้ยงไก่นำกันนั่นพี่น้องเอ้ย อือคันหมู่สิออกไก่ก็เว้าพากันเว้าอันนั้นอันนี้เว้าไปเว้ามาผู้นี้ก็เชื่ออีก ก็ไปหอบไก่มาอีก ออนซอนหลาย เลิกบ่ได้ดอกคันเลิกกับเมียนี่คือสิเลิกได้แต่ว่าเลิกกับไก่คือสิเลิกบ่ได้ โอ๊ยก็เว้าคักเนาะ อย่ามาเว้าให้ข้อยฟังอีกเด้อว่าสิเซาเลี้ยงไก่นั่นน่ะข้อยสิบ่ฟังเจ้าอีกเฮ็ดจั่งใดเจ้าก็เซาบ่ได้เจ้าเซาบ่ได้ มันบ่มีใจใจบ่หนักแน่น อือบ่มีความพยายามพออย่าเว้าอย่าเว้าถ้าคนบ่จริงน่ะอย่าไปหาเว้าอยากอายเพิ่นแม่นข้อยข้อยบ่เว้าเดะข้อย เออคันเฮ็ดบ่ได้น่ะอย่าไปหาเว้าเป็นเด็ดขาดเลี้ยงไปเลี้ยงไปจนฮอดมื้อใจขาดพู้นน่ะ เออบ่ต้องมาเว้าสู่คนฟังดอก หือของบ่ใจของบ่จวดอื้อ